สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง tarot คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาคม คลิปนี้จะเป็นการอ่านพลังงานของในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ และเรื่องของการงานการเงินของคุณนะฮะแยกกันนะครับผมโดยใช้ไพ่ Universal Golden Tarot แล้วก็ Botticelli นะ มาดูกันครับว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรนะครับ โอเค ชาวราศีเมษนะครับผมในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณนะฮะ เอ่อ overall energy ของคุณคุณได้ Eight of Wands Eight of Wands นะฮะผมรู้สึกว่าเอ่อเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่นะครับผมการเริ่มต้นอะไรใหม่โอกาสใหม่ๆจะเข้ามาหาคุณนะครับผมสำหรับใครที่ค้นหาความสัมพันธ์เนี่ยผมคิดว่า อา อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นจาก ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก่อนนะฮะอาจจะไม่ได้แบบตัวคุณอาจจะไปเจอเขาแล้วคุณอาจจะไม่ได้ปิ๊งนะครับใน เขาเรียกอะไรแว็บแรกนะฮะ หรือตัวเขาเองอาจจะไม่ได้ปิ๊ง ตัวคุณในแว็บแรกนะแต่ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นจากเรื่องอื่นก่อนที่ไม่ใช่เรื่องของความสัมพันธ์เช่นเรื่องของงานเรื่องของการติดต่อสื่อสารนะฮะอาจจะเป็นลักษณะที่ตัวคุณได้ทำงานร่วมกันหรือว่ามีมีเกณฑ์ที่ จะได้ รับเรื่องของความสัมพันธ์ใกล้ชิดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานนะครับผม แล้วก็ <coughs> Eight of Wands เนี่ยผมคิดว่าในหลายๆส่วนของความสัมพันธ์นะฮะไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้นหรือว่าความสัมพันธ์ที่ดำเนินมานะครับผมหรือความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างงอนแง่นมีปัญหานะตัวอ่า Eight of Wands เนี่ยมันหมายถึงอะไรครับมันหมายถึงคุณยังสามารถลงมือแก้ไขปัญหานั้นได้นะครับผมอืมแล้วก็ผมรู้สึกว่าต่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันมันเหมือนกับมัน ห่างออกไปไม่ได้ค่อยติดต่อกันเขาหายไปนะผมรู้สึกว่าในช่วงของครึ่งแรกของเดือนธันวาเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ตัวคุณได้รับการติดต่อเข้ามาหรือว่ามีการพูดคุยกันมากขึ้นนะฮะผมไม่แน่ใจว่าตัวคุณ จะตอบรับพลังงานนี้อย่างไรนะฮะแต่ว่าสำหรับใครที่มองหาพลังงานเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้รับแบบนั้นนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ลักษณะที่อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกว่าแบบเขาปิ๊งคุณตั้งแต่ตอนแรกแวบแรกอะไรเงี้ยอาจจะไม่ใช่นะครับผมแต่เป็นจุดเริ่มที่ดีของความสัมพันธ์นะสำหรับใครที่อยู่ในความสัมพันธ์และมีปัญหากันเนี่ยเอ่อ Ace of Wands เนี่ยเป็นลักษณะที่ตัวคุณจะ กลับมาเริ่มต้นใหม่มาพูดคุยกันใหม่หรือว่าสร้างความสัมพันธ์อันดีขึ้นมาใหม่นะฮะซึ่งผมคิดว่าในช่วงต้นเดือนเนี่ยด้วยพลังงานของ Ace of Wands เนี่ยคุณจะได้อะไรเยอะในการพูดคุยในเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะใครที่อยากจะได้ความกระจ่างก็จะได้มากขึ้นนะครับผมแต่อาจจะยังไม่ใช่แบบ ใช่หรือไม่ใช่อะไรขนาดนั้นนะฮะหมายถึงแบบเฮ้ยเนี่ยคือคือคนที่ใช่ของคุณตลอดไปอะไรแบบไม่ใช่นะฮะแต่ว่าเป็นการเริ่มต้นที่จะเรียนรู้กันและกันหรือว่าเป็นการเริ่มต้นสร้างความสัมพันธ์นะฮะอืม โอเค อันนี้ผมดูคร่าวๆนะฮะพลังงานในอดีตของคุณนี่คุณได้เอ่อ The Strength นะครับผม The Strength แล้วก็ Five of Cups แล้วก็ Five of Pentacles ขึ้นสอง Five นะฮะลักษณะในอดีตของคุณเนี่ย ต้องบอกตามตรงว่าในเรื่องของความสัมพันธ์น่ะไม่ค่อยราบรื่นในอดีตสักเท่าไหร่นะ <laughs> หลายๆคน <laughs> คือมีการทั้งผิดหวังนะฮะหรือว่ามีการถูกทิ้งหรือมีการแบบไม่ได้ติดต่อไปอยู่ๆเขาก็หายไปด้วยพลังงานของ Five of Pentacles ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ แล้วก็ Five of Cups นะ เป็นพลังงานที่เหมือนกับ battle กันแล้วก็ก็เหมือนกับมีปัญหากันนะฮะแล้วก็ทะเลาะเบาะแว้งกันคราวนี้ ที่ยังทำให้ มันยังคงอยู่หรือมันดำเนินมานะผมรู้สึกว่า the strength นะครับผมผมไม่แน่ใจนะอาจจะเป็นใครหรืออาจจะเป็นทั้งสองฝ่ายเนี่ยที่พยายามประคับประคอง <coughs> นะอาจจะเป็นตัวคุณหรืออาจจะเป็น partner ของคุณนะฮะในในส่วนที่พยายามประคับประคองแล้วก็ผมรู้สึกว่า โอเคมันเหมือนกับพลังงานของ Eight of Wands ที่ขึ้นมาโดยรวมเนี่ยมันบอกว่าในอดีตเนี่ยคือมีปัญหาก็แก้ไปจุดไหนก็แก้ไปตัวไหนที่เป็นปัญหาแล้วเราสามารถแก้ได้เราก็แก้นะครับผมถ้าแก้ไม่ได้เนี่ยก็ให้ให้อภัยกันแล้วก็ให้เดินหน้าต่อนะครับผมด้วยพลังงานเพราะว่าพวกคุณอุตส่าห์พยายามไม่แน่ใจตัวคุณเองพยายามหรือ partner หรืออาจจะทั้งคู่นะฮะแต่ The Strength เนี่ยเป็นลักษณะที่ตัวคุณพยายามในความสัมพันธ์นะฮะผมรู้สึกว่าถ้าจะทิ้งไปในตอนนี้เนี่ยก็น่าเสียดายนะฮะซึ่งเป็นพลังงานที่ค่อนข้างดีในจุดเริ่มต้นของเดือนธันวานะครับผม คราวนี้พลังงานในปัจจุบันนะฮะ สิ่งที่คุณเจอคุณได้ The World นะครับผม คุณได้ The World Ten of Cups และ Nine of Swords ถึงแม้ว่าสถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ย เรื่องของความขัดแย้งหรืออะไรพวกนี้มันจบไปแล้วนะฮะ ปัญหาก็ดูเหมือนที่จะคลี่คลายเพราะคุณได้ The World นะครับผม ปัญหาต่างๆเนี่ยมันจบสิ้นแล้วนะฮะ แล้วก็เหมือนมีการเคลียร์กัน มีการพูดคุย ผมรู้สึกว่าในปัจจุบันเนี่ย คุณกับ partner เนี่ย จะมีโอกาสแก้ไขปัญหานั้นนะครับผม อืม แล้วคุณได้ Ten of Cups ก็คือเหมือนกับจะเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจมากขึ้น เกิดความเข้าใจมากขึ้น เกิดความสุข เกิดความ happy แต่ว่า ทุกทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนจะโอเค แต่ว่าผมก็รู้สึกว่าคุณยังรู้สึกนอยๆอยู่ในความสัมพันธ์นะ ผมไม่แน่ใจนะครับผมว่ามันเกิดอะไรในความสัมพันธ์ของคุณในปัจจุบันนะฮะ ตัวคุณเองหรือ partner ของคุณเนี่ยเขายังรู้สึกหวาดระแวง เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอ่อ clarify กันเพิ่มเติมนิดนึงอยู่เนาะอืมอยากรู้เหมือนกันว่าทำไมยังมีเอ่อ Nine of Swords อยู่นะฮะอืม Three of Wands นะฮะ Three of Wands Seven of Swords Eight of Swords อืม อืม โอเค ผมรู้สึกว่าสิ่งที่กังวลนะ partner ของคุณกังวลนะฮะ จะเป็นเรื่องของข้อจำกัดบางอย่างในความสัมพันธ์นี้นะครับผม แล้วก็ การกระทำลับหลังอะไรบางอย่างนะฮะ ที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์นี้ รวมถึง การเปลี่ยนแปลงหรือการหาโอกาสใหม่ๆ ผมรู้สึกว่าเป็นไปได้ที่ว่า partner ของคุณเนี่ยอาจจะมีใครที่ติดต่อเข้ามานะครับผม หรือว่าเขา ในช่วงที่ห่างๆกันไป เขาก็ไปพูดคุยอะไรกันกับเอ่อ third party หรือบุคคลที่สามหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ แต่ผมคิดว่าณจุดนี้เนี่ยมันทำให้เขารู้สึกกังวลนะครับผม หรือตัวคุณเองอาจจะไปคุยกับใครอยู่นะฮะ แต่ว่า พอ partner ของคุณหรือคู่ของคุณเนี่ยเริ่มกลับเข้ามาแล้วก็พูดคุยกันมากขึ้น มันทำให้ตัวคุณใจนึงเนี่ยอยากจะลุกออก แต่ว่ายังไม่สามารถเคลียร์ไอ้ตัวความสัมพันธ์ที่มันมันเข้ามาคู่ขนานกันหรือว่าซ้อนกันอยู่ตรงนี้ได้นะครับผมอืม นั่นคือความกังวลของตัวคุณนะฮะ แล้วคุณควรจะทำยังไงนะฮะ มา มาดูฮะ พลังงานนะฮะ ในอนาคตอันใกล้นะครับ คุณได้ The Emperor นะฮะ เอ่อ The Empress นะครับผม Six of Wands แล้วก็ Four of Cups ผมรู้สึกว่าตัวคุณจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจในตัวเลือกที่ดีที่สุดของตัวคุณนะฮะ The Empress หมายถึงคุณเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดของตัวคุณนะครับผม you select what best นะครับ คุณหาสิ่งที่ดีที่สุดของตัวคุณนะฮะ ผมรู้สึกว่าตัวคุณน่ะจะเจอสภาวะที่ตัดสินใจลำบาก ตัดสินใจยาก เพราะคุณได้ Four of Cups นะฮะ แล้วก็ผมรู้สึกว่าถึงแม้ว่าจะตัดสินใจไม่ได้นะ แต่ว่าความสำเร็จในความสัมพันธ์เนี่ย การเริ่มต้นเนี่ยจะทำให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับผม แล้วก็คุณจะได้รับการตอบรับที่ดีถ้าคุณลังเลนะ ถ้าคุณสงสัยว่าจะเอายังไงดีเนี่ย ผมรู้สึกว่าตัวคุณจะได้การตอบรับที่ดีในความสัมพันธ์ในสิ่งที่คุณตัดสินใจนะครับผม เพราะว่าคุณได้ Six of Wands แต่ว่าจะต้องเป็นลักษณะที่ <coughs> ต้องลงมือต้องลงแรงต้องตัดสินใจต้องลุกขึ้นมาทำอะฮะ คือสำหรับใครที่คิดว่าเอ่อทุกสิ่งทุกอย่างมันค่อยๆเจือจางไปในเรื่องของความสัมพันธ์ เพราะว่าอาจจะห่างกันหรืออาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่ move on ระหว่างนั้นเนี่ยมันก็จะมีความสัมพันธ์ที่เหมือนกับเข้ามาคู่ขนานกัน แต่ว่าถ้าเกิดคุณกับ partner ของคุณยังรักกันอยู่นะ ผมรู้สึกว่ามีโอกาสมากที่คุณจะกลับมาพูดคุยกันนะฮะ ถึงแม้ว่าคุณจะอยู่ในสภาวะท่ามกลางความไม่แน่นอนของตัวคุณเอง แล้วก็ partner ของคุณนะครับผม อืม ก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดี เพราะคุณจะได้เริ่มต้นเหมือนกับก้าวใหม่นะฮะ ถึงแม้ว่าจะเป็นบุคคลเก่าหรือว่าความสัมพันธ์เก่าของคุณ โอเค และนั่นคือเรื่องของความสัมพันธ์นะครับผม อืม ต่อไปนะฮะ เราจะไปต่อกันด้วยเรื่องของการเงินของคุณนะครับผม ราศีเมษนะฮะ มาธาตุไฟแรกของเรานะครับผม โอเค ในเรื่องการงานเป็นไงมั่งนะฮะ อืม เรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างโอเค ลัคกี้นะฮะ มีโอกาสที่จะ return หรือว่า restart ความสัมพันธ์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผม มาดูเรื่องของการงานการเงินโชคลาภบ้างนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ <coughs> อืม โอเค โอ้โห โอเค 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 ในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภของคุณนะฮะ คุณได้ Four Swords นะฮะ Four of Swords นะครับผม Four of Swords เป็นลักษณะที่ อ่า ถ้าช่วงนี้จะลงมือทำอะไรนะฮะ หยุดก่อน ช้าก่อน อย่าพึ่งนะครับผม Four of Swords หมายถึงตัวคุณควรที่จะ อ่า พักเก็บแรงนะฮะเอ่อเขาเรียกอะไรเก็บพลังงานนะฮะอยู่ในในเรื่องของการพักพักยกนะฮะในเรื่องของเอ่อเรื่องของการลงทุนให้พักก่อนนะฮะผมรู้สึกว่าในในจุดนี้เนี่ยตัวคุณยังไม่สามารถทำอะไรเพิ่มเติมได้นะครับผมถ้าเกิดฝืนเนี่ยตัวคุณอาจจะมีโอกาสที่จะ ยังไงดี ได้เขาเรียกอะไรได้ไม่คุ้มเสียนะครับผมอ่าแล้วก็ Four of Swords เนี่ยในเรื่องของการงานช่วงนี้ก็จะเงียบๆนิดนึงนะครับผมดาวลงมานิดนึงนะฮะก็ถือว่าเป็นช่วงที่คุณ ไม่ได้ยุ่งมากนะครับหรือว่าคุณควรที่จะมีเวลาให้ตัวเองบ้างนะฮะเป็นเรื่องของเขาเรียกอะไร personal time off นะฮะเรื่องของการพัก การลาการอะไรนะฮะโดยเฉพาะใครที่มี เรือนการงานนะครับผมอยู่ในราศีเมษนะผมรู้สึกว่านี่คือพลังงานที่เรียกร้องคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยกับการงานของคุณมาแล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่ตัวคุณควรจะให้รางวัลกับตัวเองไปพักนะครับผม Four of Swords นะฮะ ยังหมายถึงคุณพัก เขาเรียกอะไรไม่ได้พักแล้วก็หยุดจบไปเลยนะพักเพื่อที่จะเดินหน้าต่อแล้วในรอบนี้ผมรู้สึกว่ามันจะเป็นการพักเพื่อก้าวกระโดดนะครับผมอ่าคือในสภาวะนี้คุณทำอะไรอ่ะมันมันจะเขาเรียกอะไร ต่อให้คุณขยันน่ะมันก็จะไม่ได้คุ้มค่ากับประโยชน์ที่คุณลงไปแรงที่คุณลงไปเออไม่ได้ประโยชน์เท่ากับที่คุณลงแรงไปเพราะฉะนั้นน่ะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณควรจะเก็บพลังงานของคุณไว้นะฮะเพื่อตอบรับโอกาสในอนาคตอันใกล้นะฮะโอเคคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูครับในเรื่องของการงานนะฮะในอดีตคุณได้ Page of Swords ฟ้า uh, Six of Cups และ uh, Nine of Pentacles ในอดีตเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยได้ทำมามากพอแล้วด้วยพลังงานนี้นะฮะ Six of Cups แล้วก็ Page of Swords นะเป็นเรื่องของในอดีตเนี่ยผมคิดว่าคุณตัดสินใจและลงมือทำแล้วคุณก็ได้ profit คุณก็ได้ผลประโยชน์ตรงนั้นไปงานของคุณในอดีตก็ถือว่าอาจจะมี aspect อะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับโปรเจกต์เก่าหรืองานเก่าหรืออะไรที่มีความขัดแย้งหรือมีประเด็นอะไรอยู่ในเรื่องของงานเก่าเพราะคุณได้อ่า Six of Cups นะฮะอาจจะมีประเด็นไม่ใช่แค่เฉพาะงานเก่าอาจจะเป็นเจ้านายเก่าหรือลูกน้องก็ได้นะครับผม แต่ Nine Nine of Pentacles ก็เป็นลักษณะที่ตัวคุณอยู่ในวิสัยที่ อพอที่จะดำเนินไปได้นะครับผมเออก็ถือว่าไม่ได้แย่นะฮะในเรื่องของการเงินอะไรตรงนั้นนะครับผม ในปัจจุบันพลังงานในปัจจุบันคุณได้ Knight of Cups Nine of Swords และ The Hermit uh, Four of Swords to the Hermit เป็นลักษณะที่ในตอนนี้เนี่ย ถ้าเป็นเรื่องของ เรื่องของการงานเนี่ยผมคิดว่าตัวคุณเนี่ยจะต้องตัดสินใจด้วยตัวคุณเองก่อนนะครับผมอย่าเพิ่งเอาการตัดสินใจจากคนนู้นคนนี้เอามาเป็นเขาเรียกอะไรตัวเลือกของคุณนะฮะเพราะว่าคุณอาจจะทำให้เกิดการตัดสินใจที่ผิดพลาดแล้วก็คุณรู้สึก พารานอยหรือเสียดายตรงนั้นนะครับผม The Hermit เป็นลักษณะที่ตัวคุณควรที่จะนั่งทำสมาธิปลีกวิเวกหรือว่าคิดพิจารณาไตร่ตรองเรื่องบางอย่างตรงนั้นอย่างละเอียดถี่ถ้วนนะครับผม Knight of Cups เป็นลักษณะที่มีเหมือนกับในในในจุดนี้เนี่ยเรื่องของหุ้นส่วนเรื่องของเอ่อ partnership ในเรื่องของการเงินหรือในเรื่องของการลงทุนเนี่ยผมคิดว่าอาจจะทำให้คุณกังวลหรือว่ามีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของ partner นะครับผมตัว partner ของคุณอาจจะหายต่อมไปก็ได้นะฮะหรือคนที่คุณคิดอยู่นะฮะหมอคะลูกหนี้ที่รักเนี่ย <laughs> เขาหายไปไหนนะฮะช่วงนี้เขาหายไปนะครับด้วยพลังงาน The Hermit นะฮะ <laughs> เป็นพลังงานที่พักจริงๆนะฮะสมกับคำว่าพักเลย Four of Swords นะครับผมและในอนาคตนั้นใกล้จะเป็นยังไงบ้างนะครับผม Ten of Wands Seven of Pentacles และ Two of Pentacles เอ่อผมรู้สึกว่าอันที่หนึ่งแน่แหละในอนาคตเนี่ยคุณจะมีโอกาสแล้วก็จะได้ลงทุนลงแรงย้ายงานได้งานใหม่ทำโปรเจกต์ใหม่นะฮะอย่างเต็มที่คุณเตรียมตัวเหนื่อยได้เลยนะครับผมเพราะว่าคุณจะได้นะถ้าคุณไม่วุ่นเนี่ยแปลกมากนะฮะด้วยพลังงานของ Ten of Wands นะฮะคุณจะวุ่นนะฮะคุณจะยุ่งในเรื่องของงานเลยนะครับผมแล้วเงินจะดีไหม <laughs> เงินจะดีไหมพอใช้นะครับผมพอได้นะฮะ Seven of Pentacles นะครับผมในอนาคตเนี่ย Seven of Pentacles เป็นลักษณะเรื่องของการมีการต่อยอดมีการผลิดอกออกผลมีการลงมือทำหรือว่าลงแรงลงทุนอะไรไปนะฮะอาจจะได้รับการตอบรับที่ดีด้วยนะฮะสำหรับใครที่สมัครงานไปนะฮะแล้วก็ Two of Pentacles ผมรู้สึกว่าฝืนนิดนึงเพราะว่าเหมือนคุณเอาไปลงทุนหรือไปลงแรงหรือไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นจงบริหารงานอ่าบริหารการงานบริหารการลงทุนให้ดีๆนะครับด้วยพลังงานของ Two of Pentacles นะฮะโหมดธีมนี้ในช่วงครึ่งแรกนะครับราศีเมษในเรื่องของการงานการเงินของคุณอ่าเบาได้เบานะฮะ <laughs> ใจเย็นๆนะฮะอย่าเพิ่งไปเร่งร้อนตรงนั้นนะครับผมโอเคและนั่นคือ reading ที่ผมอ่านได้นะฮะเรื่องของการเงินของคุณนะครับผมโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะฮะปรึกษาส่วนตัว add LINE หมอปอง M O R P O N G เก้าเก้าเก้า นะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าโชคดีเทวารักษ์